ซีรีย์รู้ไว้ประกันสังคม ส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เริ่มในปี สี่สอง เงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สะสมรวมในกองทุน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน บาท ถ้าเราออกจากงานปลายปี สองห้าหกสาม นะครับ เราจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่หรือยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่นะครับที่พิมพ์ถามมาเนาะอ่ะเดี๋ยวไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่มีการเสียเวลา เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง หรือช่วงต้นปี สี่สอง ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี สี่สอง นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดนะปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ สองห้าหกแปด ลบ สองห้าสี่สอง เท่ากับณปัจจุบันคือ ยี่สิบหก ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี จะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยทำงานส่งประกันสังคมมานะครับ ปี หกสาม ลบ สี่สอง ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับจ่ายเงินสมทบมามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ จ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนวิธีการคิดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีลบ สิบห้า เท่ากับ หก ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ หก เท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับนะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ได้รับไปเรื่อยๆตลอดชีวิตเลยนะครับ ไอ้เงินสะสมรวมเนี่ยเมื่อได้บำนาญแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สนหรอกว่าเงินสะสมรวมมันได้เท่าไหร่นะครับ เงินสะสมรวมมันใช้สำหรับกรณีรับเป็นบำเหน็จชราภาพเท่านั้นนะครับ ซึ่งณปัจจุบันมันยังเลือกไม่ได้ เพราะนั้นก็ ไม่ได้เอาตัวเนี้ยมาเกี่ยวข้องมารวมอะไรนะครับก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งๆที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มันเอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ NG-Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับรวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับแล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับเรื่องราวต่างๆเราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับแล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับตรงนี้นะกด playlist นะครับแล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับกดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ